วันนี้ลองตกปลาแต่เช้า ว่าสิหมานบ่ ไป 2-3 ชั่วโมง เงียบบ่ได้ครับ ประมาณ 10 โมงและสิได้กลับ เบิ่งกันว่าสิหมานบ่ ยามเช้าคนมาหาปลา ใส่มองใส่ข่าย ยามใส่กุ้ง ได้หลายครับ เพิ่นเว้าว่าบ่เห็นนำเพิ่นดอก เพิ่นว่าได้หลาย ยามเพิ่นออกไปบ้านก็ได้ จักมื้อนี้สิได้บ่ได้ดอก ลองเบิ่งตอนเช้า เพิ่นว่ามันได้ปลากินยามเช้า น้ำมูลกำลังขึ้น ก็เลยมาลองเบิ่ง สิหมานบ่บุ เพิ่นว่าเพิ่นได้หลาย ก็เลยสิลองมาตกเบิ่ง มาแต่เช้า ตี 5 กว่านี่ล่ะ แจ้งแล้ว มา เพิ่นว่าเพิ่นได้หลาย ก็เลยอยากลองเบิ่ง ไปเบิ่งกันครับ ว่ามันสิแม่นคือความเพิ่นเว้าบ่นะครับ บ่ไปก็บ่ฮู้ดอกนะครับ ลองไปเบิ่ง ไปติดตามกันครับ รังสรรค์แชแนลนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ
เขาได้แต่ลูกปลา
ไปยังล่ะ ลุงวินได้บ่ โอ้ ปลาค่าว ลุงวินได้ปลาค่าว
พี่เอาบ่ได้ เอาไว้นะ เอาเบ็ดออก
เป็นตำรวจก็บ่จับบ่ได้ แต่ว่าจับปลาหมาน <laughs> ลุงวิน
ครับ
เป็นตำรวจบ่จับอันโจร แต่ว่าจับปลาหมาน
บ่ได้ปล่อย รับรอง
เหลือโตนโจร
ตาย ตายแท้ๆ
กินโลด
กินเลิก
เอา
ไปกิน
กินเลย ไม่ยังดอก อยากปล่อย ไม่ยังก็เฮ็ดได้
อยากปล่อย
ปล่อยหยัง
ตัดอันนี้ปล่อยเลย ตัดเบ็ดออกปล่อยเลย
ปล่อยปลาปึง
บ่ตาย
ปล่อย ปล่อยหยัง
ต้นไม้
โอ้ ปล่อยใหญ่
ปล่อยมันโต
ไปติดเบ็ดเด้อ ติดเบ็ด บ่ปล่อยเด้อ
บ่ปล่อยเด้อ
แม่น เพิ่นสิปล่อยปลาปึง
บักลั่นได้ลูกปลาพันปลารุ่นนี้ยังห้าหกตัวแล้ว
ปกติปลาลั่น
หมานบ่หนุ่ม หมานบ่ โอ้ เบ็ดหลายแท้ เบ็ดเจ้าเบิดแท้
บ่เบิด ของข่อยสี่อัน
โอ้
กับเก่าตัว
เบิดได้มาจักเทื่อของแต่มาเนี่ย
ฮู้อยู่ก็เห็นว่าลูกพูดตักตัวละโลน่ะ บ่ลูกปลาสวาย
ลูกปลาสวาย
โอ้ย อย่ายกอย่าถ่าย โอ้ย อายเขา
โอ้โห ลูกปลาสวาย
ถ่าย
ได้สบายดีบ่ทุกมื้อ
สบายอยู่ครับ
เห็นแต่นอนน้ำเปล ลุกคลิปบันไดเงินนำเขาบ่นั่นน่ะ
ได้
ได้เร็ว
ได้แล้ว
ได้ค่าโฆษณาเร็ว
อันเลี้ยวบ่ได้ดอก
บ่ทันได้มีค่อยได้กำลังได้ดาว
ได้ เต้
เจ้ามันได้ดาวแล้วค่อยเบิ่งเห็นน่ะ
บ่ได้จะดอก
บ่ได้ดอกมันที่มันหลอกเขาเล่นไปเรื่อย
เรียนไปมาก็ติดแดง
เฮ้ยนี่ที่ผมที่แดงเพียบเลยที่ผมเปิดได้เบิ่งนี่ เปิดได้เบิ่งเด้อมีแต่แดงมันจะเฮาบ่ได้เฮ็ด
แดงเบิดแล้วสี่ช่องแดงเบิด
แม่นมันว่าผิดกฎตรงไหนก็บ่ได้เคยฆ่าเป็ดฆ่าไก่เป็นบ่
ครับ เดี๋ยววางเบ็ดก่อนบัดนี้วางใส่เบ็ด วางได้แน่เนี่ย
ว่าไปแต่นั้นทีนี้ว่าบ่ได้ไม้เอ้ยเชือกเป็นลาว
เด้
โตจาก
เดี๋ยววางเบ็ดก่อนคอยติดตามกันครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อรังสรรค์แชแนลช่อง YouTube
เยอะ จัดไฟให้เสีย
มาสามคนมื้อนี้ กำลัง รุ่นอยู่ว่าจะกินดอกกำลังวางเบ็ด ไปเบิ่งกัน สามคน ว่าไผสิมันก้อนกัน ก็จะไปกินดอกผู้ทรงเงียปลอม โอ้หมันแล้วหมันแล้ว เพิ่นหมันเด้จองบ่หมัน
มาทุกปีคนนี้ครับ บอกไปว่า
คนเก่าล่ะ คนหมัน ของเงียปลอมเพิ่นแค่แท้เนาะ ปลานกเขามาโชว์นะ มาโชว์กล้องนะ ปลานกเขาปลาเจ้าไปยัง
แล้วเขา
ปลานกเขาหนึ่งแต้ม
แต้มผ่านไป
เช้านี้ ของเพิ่นดอกไม่ให้เขาดอก
เจ้า เก่า ปีที่แล้ว
เสียนม กินแต่เป็ดแต่นมเลยไปของไปกินเถอะ
นี่มันคิดตัวนั่น
นมได้ หลายตัวละมีตัวไง ปลาหยังตาโตบ่ ปลาตาโต ของเงี้ยปลอมของเพิ่นแท้ๆนะ นานแล้วเป็นชั่วโมงแล้วปลาไม่กินเหยื่อเลยกินแต่ของเสียนม เพิ่นใช้เบ็ดได้ปลากด เบิ่ง เบ็ด
ไปแล้วเห็นว่างไป
ปลากด เห็นว่าปลากด เครื่องถังสีวะ เพิ่นใช้เบ็ด น้ำมันขึ้นน้ำมุนขึ้น เครื่องถังสีเลย
เออไหนผมว่ากดไม่รู้วัดดูคนเป็นบ่
พูนเพิ่นคนใจ คนหมาน
เออ
ใส่เงียหอย
เนี่ยหอยเชอรี่เนี่ยหอยเชอรี่
น้ำมูลขึ้น
ว่าได้ต้ม
ได้ขายพร้อม แม่นบ่ล่ะ
แม่น กินของเขาได้นี่
กินแค่ค่อยหนึ่งเด้
แต่ว่า
กระชากหน่อยนึงแน่
แต่ว่าตัวน้อยบ่เอาเด้
เออ นักบ่ วิ่งบ่
ว่า โอ้ย ตัวแต่กัน มาอยู่กันก็ได้
ตัวยังกินเร็วเนาะ ปลาน้อยหรือปลาใหญ่นั่นแหละ น้อย ยกขึ้นนี่คือว่านั่น โอ้ ตัว 3 โล น้ำบกเลยเนาะท่าน
หนึ่งแต้ม หนึ่งแต้ม
นับหนึ่งคือกัน แม่น
แม่น
ปลาเก้ง เหยื่อหยังนะ เหยื่อหยัง เหยื่อหยัง นี่แหละ ปลาโดน่ะ
ปลาดุก
เหยื่อปลาดุก ในกระสังกะปลากด เปิดมันดู อ๋อ เต็มกระสังเลย นี่เหยื่อหอยป่ะ
แม่น
ปลากด เบิ่ง เบิ่งปลากด ได้กระสังหนึ่งว่ะ มีตัวงาม ปลากด นี่ปลาชะโด ลุงนา หมาน
ใส่เบ็ดติตา
หมานแท้ว่ะ
เหยื่อหอย เหยื่อหยัง
เหยื่อหอยนี่
เบ็ดเชือก
ได้อยู่ ได้อยู่นี่ หลายโลเนาะ เบิ่งตัวนี้ ตัวนี้ใส่ไง
ได้ฮอดบักขางลายวะ
โอ้ ปลากด คักคักคัก ไป ฟ้าวไป เอ้า ตลาดเขาสิปิดก่อน ว่าบ่กินเหยื่อเลย กลับบ้านก่อน
ครับ
เดี๋ยวสิมาใหม่ตอนบ่าย เป็ดรับทราบอยู่ ปลาบ่กินเหยื่อให้ ตอนบ่ายจะมาใหม่ นี่กลับบ้านก่อน
แม่จ๋า
หากินข้าวก่อน ได้แต่เสียนมบ่เดียวปลาก็ได้ นี่บ่หมานเลยมื้อนี้ ได้ปลาโดตัวหนึ่งกับปลาเก้งสองสามตัว บ่หมานเลย แต่ว่าปลาใหญ่ดึงเบ็ดขาด ไปตลาดใหญ่ดอกบ่ส่งเบ็ดดึงบ่ขึ้น ลองมื้ออื่นสิมาใหม่ มื้อนี้พลาดเป้า บ่หมานเลย แต่หมู่เพิ่นได้อยู่ แต่ของบ่หมาน ตะวันเริ่มอัสดงแล้ว เหลือผู้เดียวกับเพิ่นมาใส่เบ็ด ยามเบ็ด ยามมอง ได้กลับบ้านแล้ว มาเลย ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว เหลือเบ็ดสามหลังนั่นละ เป็นแดงเลย รออีกหน่อย ค่อยสิกลับ หาหมาน เบ็ดขาด เสียดายคัก โตอย่างใหญ่เลย สิมาอีกละมื้ออื่น อดบ่ได้ ได้ปลาโดหนึ่งตัว ชะโด แล้วก็ปลาเก้ง ปลาตาโตหนึ่งตัวนะครับ ค่ำพอดี รออีกหน่อย เพิ่นขี่เรือใส่เบ็ด พู้น ยามเบ็ด เหลือหลายคนอยู่ ก็เลยเพิ่นไปค่อยไปพร้อมเพิ่น คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้าถ่ายใหม่ดอก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม รังสรรค์แชแนลนะครับ สวัสดีครับ